คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้ความสนุกสนาน ไม่ได้ชักชวนให้ทำสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดเข้าใจนะ
เอาละครับสวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้ว กับช่อง NTW Clip นะครับ อี พี นี้ก็จะพามาลอกสี สวิงอาร์มกันนะครับ เพื่อจะทำการบิ้วสีใหม่ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ จะมาลอกสีกัน อาร์มนี้ผมก็เคยพ่นแล้วนะพ่นไปแล้วรอบหนึ่ง เราจะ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 พ่นใหม่อีกที ก่อนก่อนจะไปลอกสีกัน หรือถ้าน้องๆจะจะทำเองนะ หรือมีใครจะทำเอง สนใจทำเอง ผมใช้น้ำยาลอกสียี่ห้อนี้นะ เอ ที เอ็ม เนี่ยยี่ห้อเนี้ย ยี่ห้อเนี้ย นะครับจะลอกสี ลอกออกดีนะ สี สอง เค สีอะไรก็ลอกออกหมด ครับ อุปกรณ์ก่อนจะไปลอกสีก็จะมีถุงมือ ต้องใส่ถุงมือนะ ต้องใส่ถุงมือ ถุงมือยางอะครับ ที่กันน้ำกันอะไรอะที่มันจะได้ไม่ คือถ้าโดนโดนตัวโดนผิวหนังแสบมาก ขนาดโดนเป็นละอองแบบนิดเดียวอะยังรู้สึกแบบแสบคันๆ แล้วก่อนก่อนเวลาเปิดฝา ถ้าถ้าเปิดใหม่ๆนะ ถ้าถ้ามีคนซื้อมาใหม่แล้ว เพิ่งแกะ ใส่หมวกกันน็อกด้วยก็ดี ใส่ใส่แว่นใส่หมวกกันน็อกไปเลยอ่ะ เพราะว่ามันจะอัด มันจะมีแรงอัดอ่ะ เวลาเปิดมันจะเป็น เป็นละอองพุ่งใส่ใส่หน้าได้ เข้าตุเข้าตาได้อ่ะ อันตรายมากนะครับ แล้วก็จะมีแปรงทองเหลืองด้วยนะครับ อันนึง มีแปรงทองเหลืองด้วย เพื่อไปขัดสีชิ้นงาน บางทีมันมันบางทีมันกัดออกไม่หมด เราก็ต้องเอาอะไรแข็งๆอะไปขัดช่วยด้วย มันไม่ทำให้เหล็กลายเป็นชิ้นงานเราเสียหายหรอกครับ มันช่วยได้ ถ้าไม่มีแปรงทองเหลืองก็เป็นแปรงสีฟันก็ได้ ตัวไปเอาอันนี้มาให้หน่อยดิ แปรงสีฟันของเขาอะ ตัวตัวไปทิ้งไหน ทิ้งไปแล้วใช่ปะ
อืม
เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยว่าจะพาทำจะพาทำทำแบบไหนมั่ง ตัดไปตอน ตัดไปตอนชโลมชโลมชโลมใส่เลยนะ จะปิดวิดีโอให้ ใส่ใช่ไหม เอาละพอเปิดฝาเสร็จแล้วนะ แล้วก็ค่อยๆชโลมลงไป ชโลมชโลมให้ทั่วนะครับ พยายามอย่าให้โดนผิวหนังนะ มันแสบมาก ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมมันเริ่มลอกๆเห็นไหมสีเริ่มลอกออกแล้วเนี่ยมันก็แค่นี้ครับมันลอกง่ายๆไม่ได้ยาก เนี่ยครับแล้วก็จะมีอีกชิ้นนี้ที่ผมต้องลอกออก นี่นะครับ เหนื่อยไหม ปวดแขนไหม เห็นไหมสีถ้าเป็นสีธรรมดามันจะมันจะลอกง่ายแบบเนี้ย แต่ถ้าเป็นสี สอง เค จะเป็นอีกแบบหนึ่ง สี สอง เค มันจะ สีเกรดดีกว่าสีเคลือบที่ดีกว่า นี่นะครับปัญหาที่ ที่เราต้องเอาแปรงทองเหลืองมาด้วย มันจะมีสีที่แบบเกาะแน่นๆนะครับเนี่ยสีเก่าเป็นเป็นสีจะทำจากโรงงานอ่ะ มันจะเกาะแน่นมาก แล้วมันกัดออกไม่หมด อุ้ยโดนไหม
อืม
ถ้าโดนเดี๋ยวจะรู้สึกแสบขึ้นมาตามหลัง
อืม
โดนแสบแล้วใช่ไหมแสบไหม อุ้ยไอ้ sorry ครับไอ้ที่กล้องสั่นไอ้ตากล้องผมงอแงแล้วตอนนี้ <laughs> กี่ทีละ
อืมแสบ
เดี๋ยวก็หาย
เราบาสก็ต้องมาขัดอีกรอบนึงอะนะ
ใช่ ทำยากไหมล่ะ ตอนสะบัดแปรงอย่าพยายามอย่าให้มันโดนตากล้องนะ เพื่อนๆ ตากล้องหัวร้อนเลยนะ มันแสบจริงๆ สารเคมี ตากล้องผมยิ่งงี่เง่าอยู่ ทำอะไรไม่ ไม่ถูกใจนิดหน่อย มันก็จะประมาณนี้นะ งั้นเดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับ
A few moments later.
โอเคครับ ก็ตัดมาที่ตอนเสร็จแล้วนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย การลอกสี เนื้องานก็จะประมาณนี้นะ นี่ถ้าเราก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นเนื้อเหล็กหมดเลย นี่ครับ นี่ครับ เราก็จะเห็นเนื้อเหล็กหมดเลย แล้วเราค่อยมาขัดเก็บทีหลังนะ ตรงไหนที่ เป็นแผล เป็นแผลลึกๆ อาจจะไม่ไม่ชัดไม่เห็นนะครับ เพราะว่าตากล้อง ตากล้องไม่อยู่ เห็นไหม เนี่ย แบบเนี้ย ถ้าเป็นแผลลึกๆเงี้ย เราก็จะใช้การ โป๊สี โป๊สีลงไปแล้วก็ขัดเพื่อเก็บ ให้ผิวมันเรียบเนียน ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็ อี พี นี้ก็จะประมาณนี้นะ อี พี ต่อไปก็จะมา โป๊สีกัน เก็บชิ้นงาน แล้วค่อยถึงขั้นตอนพ่นนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคนที่ทำตามได้ก็ทำตามเลยนะครับสำหรับคนที่ อยากปั้นรถ ด้วย ความสามารถของตัวเอง เพราะว่าสตอรี่มันมันดีกว่ากันอยู่แล้ว คลิปนี้ก็จะ มีประมาณนี้นะครับ ไปพบกันอีกที อี พี หน้าเลยนะครับ ขอบคุณครับ